เออว่าไงมึง
เฮ้บี เออคุยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมึงไปเจอน้องเขาได้ไงอ่ะไหนมึงบอกมึงเลิกกันแล้วไม่ใช่หรอแล้วเขาตามตื้อมึงเนี่ยนะเอาแล้วน้องคนนั้นเขามาปะมึงก็ลองคุยกับน้องเขาดูดิเออโอเคยังไงก็บอกกูด้วยละกันเอาบีมันทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ไม่ทำไรก็จัดกระบองเพชรกระบองเพชรยังไม่ได้กินน้ำเลยก็มันหิวมันหิว
เอาไม่ไปอาบน้ำอาบท่าที่อ่ะ
รอบีอะไปเลือกชุดให้ เออบี
ฮะ
แล้วบีคุยกับใครอะเมื่อกี้
คุยกับใครอ่ะคุยกับเพื่อนเขาไง
เพื่อนคนไหนหรอ
ไอพีไง
อ๋อพี่พีแล้วทำไมต้องมีคำว่าน้องคนนั้นน่ะ
เอ้าก็แฟนมันไงมันทะเลาะกับแฟนแฟนมันตามง้ออยู่เนี่ย
แฟนพี่พี
เออ
อ๋อแฟนพี่พีที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าบีอะเหรออ๋อมีทำไมเดี๋ยวนี้จะมาง้อด้วยกันจะมาขอคืนดีเหรออย่างเงี้ยเหรอโอ้ใช่สิอย่างเงี้ยไม่เคยคิดจะลืมเลยใช่ปะ
เอ้า เอ้า โอ๊ยบีคิดมากไปแล้วไปอาบน้ำอาบท่าไปเร็วรีบแต่งตัวเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกเร็ว
ไม่อะคือแบบเฮ้ยต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
เออนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ไปเร็วเออนะ
ไปเหมือนกันปะชะนีเราผู้หญิงเราอะคำว่าแฟนเก่าได้ยินเบาๆแม่งก็เจ็บเจ็บดิเป็นใครไม่เจ็บล่ะแม่งไม่หมดกันสักทีเยื่อใยอะฮะมึงคิดว่ามึงเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเหรอเยื่อใยนี่ไม่เคยตัดสักที
บีอยากกินอะไรอ่ะกินซูชิไหมเอาแล้วบีจะกินอะไรอ่ะ
ไม่ อะไรก็ได้ง่ายๆ
ก็บีอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาพาไปกินนะบีเงียบแบบนี้เขาใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ
นี่ไงกูว่าแล้ว
อะไร
เฟซมึงยังเป็นเพื่อนกับมันอยู่เลย
ไหน
นี่ IG มึงก็ยังไม่ unfollow โอ้โห มึงก็ยังมีความรู้สึกดีกับมันใช่ไหมแหมให้คำปรึกษากันตั้งนานสนิทกันทั้งแก๊งสินะ
โอ้ เอ้าบีใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเขาจะไปมีใครแล้ว
นี่ถามถึงมันด้วยใช่ป่ะรักมันมากใช่ป่ะรักมันมากใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบีใจเย็นเขามีบีอยู่ทั้งคนแล้วเขาจะไปมีใครอีกอ่ะ
มึงแอบมีไง
เอ้าแอบมีอะไรไม่มีเฮ้ย
หยุดไม่ต้องมาไม่ว่าง
ไม่ว่างเลยวะ
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง
โอ้แค่นี้มึงก็เอานะ
เอาหมดอะเก็บหมดอะตอนนี้กูไม่มีมุกแล้ว
โหบีอย่างงี่เง่าดิ
โหงี่เง่าเอะอะว่ากูงี่เง่าแล้วคำว่าสองเรายังมีอยู่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูขอลง status up status ใหม่ก่อนโสดจีบได้มีแฟนแล้วยอมรับแต่แฟนไม่ลืมแฟนเก่าครับมีผัวใหม่ดีไหม ไม่พอคนไรน้อยคืนนี้เหงาจังประตูห้องไม่ได้ล็อก 412/50 โสดจีบได้
เอาแล้วไงองค์เจ้าแม่อ่อยลง2นาที14 status จุดประเด็นทีไรความมาลัยหากูทุกทีซวยขนาดนี้ปีชงปะเนี่ยกูแม่งชงหนักอย่างกับบาริต้า โอ้ยบีสวยไม่มีใคร
หยุดสุดจะทนก็คนละทางสุดจะทนก็คนละทาง
โอ้โหบีสวยไม่มีใครเทียบอยู่แล้ว limited ขนาดเนี้ย
โอ้ยพอ
เอ้า
อยากขาวสวยบิงก็ทิ้งห่างอ่ะทิ้งห่างชะนีเก่าของบีทุกคนอ่ะ
ฮะอยากทิ้งเก่าชะนีห่างอยากทิ้งเก่าชะนีห่าง
อยากทิ้งห่างชะนีเก่าปะ
เออว่ะนี่อันนี้เลย นี่อันยองคอลลาเจนกินซะขาวใสบิงสวยแน่นอนไปลอง
ได้งั้นมึงรอแป๊บ อันยองคอลลาเจนเป็นไงล่ะมึงเดี๋ยวกินนี่พูดเป็นอันยองไปเลย 20,000 มิลลิกรัมต่อซองกระป๋องเนี่ยก็ดีจังเลยไม่กลัวเปลืองงบหรือไงคอลลาเจนนำเข้าจากเกาหลีทำดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อุ้ยอร่อยว่ะรสอะไรวะโซดามะนาว คอยดูซิพี่ไว้มึงตัดเยื่อใยเป็นสไปเดอร์แมนไหมมากูเนี่ยเมียสไปเดอร์แมน
อุ้ยบีเป็นไรอ่ะ
เอ้าบีไม่ทักเขาหน่อยเหรอ
ทักอะไรวะ
เขาขาวยาว